สวัสดีจ้าทุกคนไม่ต้องตกใจนะ วันนี้หน้าสดก็คือเราจะมาพบกับรายการใหม่ของช่อง EB.Bahboh นั่นก็คือ Make Up Story ก็คือเราก็จะมาแต่งหน้าต่างๆ สอนแต่งหน้าไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้าผู้ชายแต่งหน้าออกงาน ก็คือจะเป็น plan ในอนาคตหมดเลย แต่ว่ามันก็จะมีกิมมิคอยู่ก็คือจะมีการเล่าเรื่องต่างๆ เข้าไปในการแต่งหน้านั้นด้วย ก็คือตอนนี้เปลือยหน้าสดรู้สึกว่าตกใจมาก ซึ่ง EP แรกมีคนหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยสอนวิธีการทำผมหน่อยสอนวิธีการแต่งหน้าหน่อยเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการเป็นวิธีการง่าย ๆ ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยคือมันง่ายแล้วมันรู้สึกว่า feel หลังแต่งมันเป็นธรรมชาติดี คือเขาจะจับโปะไม่ค่อยได้ว่าเราแต่งหน้ามา แล้วจะทำให้งานผิวเนี่ย งานผิวดูเรียบเนียนดู glow ดูแบบ Korea Style มาก อันนี้ไม่รู้ใครพูด แต่ก็คือพูดเองนะ อวยตัวเองอะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ทุกคนก็ช่วยติดตามด้วย แล้วก็จะมีการเล่าเรื่องไปเรื่อยๆด้วยว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น แล้วก็จะโยงไปทั่วเกี่ยวกับเล่าเรื่องที่เรามีความรู้หรือว่าเราได้เรียนมานั่นเองก็จะเป็นรายการประมาณแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้เราทำ EP 2 3 4 5 ไปต่อเรื่อยๆด้วยนะ ไม่ใช่ EP 1 แล้วก็จบเลยนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าลุคแบบ natural look look glow งานผิวอะไรแบบนี้สำหรับ everyday look สำหรับผู้ชายที่จะแบบแต่งหน้าเร็วๆ อะไรแบบนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะทุกคน อย่างแรกเลยก็คือหลาย ๆ คนก็จะอยากถามว่า เอ้ย เราเริ่มแต่งหน้าตั้งแต่ตอนไหนหรือว่าเรารู้จักการแต่งหน้าตั้งแต่ตอนไหน อันนี้จะบอกเลยว่าเราอะเริ่มมี inspire การแต่งหน้าตั้งแต่ตอนอายุ 16 ปี ก็คือเราอะได้ดูช่องช่องหนึ่งก็คือช่องโมเมพาเพลินนั่นเอง ก็คือเราดูช่องโมเมพาเพลินอะตั้งแต่ตอนเราอยู่ม.5 ตอน 16อะ16 ตอนนี้ก็คือ 26 แล้วก็คือ 10 ปีแล้ว ตอนนั้นอะเป็น FC มากก็คือดูแม่โมเมเกือบทุกตอนไม่ใช่เกือบทุกตอนทุกตอนเลย ก็คือถ้าใครยังทันตอนนั้นนะก็คือแต่งหน้าแบบพลอยเชอร์มานในแบบรักไม่มีวันตาย ถ้าใครจำไม่ได้นะก็คือ insert รูปเลยก็คือเป็นคลิปที่แม่โมเมเขาแต่งหน้าเหมือนพลอยเชอร์มานซึ่งสวยมากก็คือเริ่มติดตามตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาอ๋ออย่างแรกนะ เราก็จะเล่าไปด้วยแล้วก็จะพูดไปด้วย ก็คืออย่างแรกเนี่ยเราก็ใช้ primer ก่อน เพราะว่าการใช้ primer มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยช่วยปรับผิวหน้าให้เราดูสว่างขึ้น แล้วก็ทำให้ Makeup เนี่ยติดทนนานมากขึ้น ซึ่งยุคนี้มันต้องใช้แมสอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการแต่งหน้าให้มันติดเพื่อมันจะแบบไม่ได้ไปติดแมสอะไรแบบนี้แล้วก็คุมความมันเป็นอะไรที่ดีการใช้ primer ก็เป็นการตอบโจทย์ นี่นะจ๊ะที่เราจะใช้ก็คือ primer Burberry เลยก็คือเป็นงานผิวก็คือมันจะช่วยปรับให้แบบกระจ่างขึ้น แล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร glitter เม็ดเล็ก ๆ หน่อย ซึ่งมันไม่ค่อยโป๊ะอะแล้วก็บีบประมาณเท่านี้เดี๋ยวเราทาทั่วหน้าเลย นั่นแหละหลังจากที่ดูคุณแม่โมเมพาเพลินใช่ปะเราก็เริ่มแบบอุ๊ยน่าสนใจมากอยากแบบทำการแต่งหน้าเป็นใดๆก็เลยดูทุกคลิปเลยเด็ก16สมัยก่อนอะรองพื้นที่แบบเก็บเงินซื้อครั้งแรกตามแม่โมเมเลยนะก็คือยังจำได้อยู่เลยว่าเป็นนาสีฟิจิซึ่งอะไรจ้าตอนนั้นหน้าไม่ได้ สว่างขนาดนี้ใช้แล้วก็ลอยไงแต่เราด้วยความมั่นใจแล้วก็ด้วยความที่เราอุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อมาแล้วก็เลยต้องใช้ไปแล้วหน้าก็ลอยมากก็คือลอยไปโรงเรียนก็คือเราเป็นเด็กแก่แดดนะเราแบบหัดแต่งหน้าไปโรงเรียนตั้งแต่ม.5 สมัยนี้มันคงแบบปกติแต่สมัยนั้นอะคือแบบเขายังไม่ค่อยเข้าถึงแบบยูทูบเบอร์แต่งหน้ากันอะเราก็เริ่มแต่งหน้าเริ่มแบบโอ้โหซื้อแบบนาสีฟิจิจำได้ลอยมากแล้วก็พยายามใช้จนหมดสมัยนั้นอะไม่ได้หาซื้อง่ายเลยนะสมัยนั้นพวกแบบนาอะไรแบบเนี้ยต้อง pre-order นะจ๊ะเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย นั่นแหละก็เลยเป็น inspiration แล้วก็ แป้ง item ชิ้นที่2ที่ซื้อเลยก็คือแป้งที่ทุกคนถ้าใครดูคุณแม่ก็ต้องซื้อนั่นคือ Laura Mercier นั่นเองเราก็ได้เก็บเงินซื้อคือแบบโอ้โหเก็บเงินนานมากอ่ะก็คือใช้รองพื้นโดยไม่ใช้แป้งอยู่ประมาณ2เดือนก็คือหน้าลอยอยู่ประมาณ2เดือนแล้วค่อยซื้อแป้งฝุ่น มันก็ช่วยควบคุมความมันอะไรแบบนี้ดีการใช้แป้งฝุ่นนะแต่สมัยนั้นนะเนาะการไปโรงเรียนน่ะอากาศก็ร้อนก็คือไม่มีอะไรเอาอยู่อะนะการลอยการหยาทุกอย่างก็มาหมดเลยใช้ไปมั่นใจก็คือใช้จนหมดแล้วค่อยมาซื้อสีใหม่เอาคือใช้ไปแค่นั้นแหละก็มั่นใจแล้วว่าอุ้ยเก๋อะแค่ได้ใช้รองพื้นนากับแป้งลอร่าก็รู้สึกว่าเก๋กูดในโรงเรียนแล้วอะแค่นั้นแหละ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็คือการแต่งหน้ามันก็ง่ายๆนะก็คือเราไม่ได้แต่งแค่หน้าตัวเองได้เรายังแต่งหน้าให้เพื่อนผู้หญิงได้ด้วยตอนนี้เราก็ได้ลง primer เสร็จแล้วนะก็คือเราใช้แปรงนะแปรงมันจะช่วย ด้วยความที่แปรงมันหนามันจะช่วยเกลี่ยทุกอย่างได้มากขึ้นต่อมาเราก็จะปกปิดทุกอย่างเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะซึ่งคอนซีลเลอร์ที่เราจะใช้ก็คือเป็นของ Tarte ตัวนี้ก็คือแน่นมากแนะนำว่าผู้ชายคนไหนถ้าอยากปิดแค่รอยสิวอะตัว Tarte ก็คือเอาอยู่แล้ว เห็นไหมว่าหลังลง primer น่าจะดู glow ขึ้นไหม โอเคทุกคนมัน glow ขึ้นเนาะ นั่นแหละแล้วเราก็เลยมีความฝันว่าเอ้ยอยากเป็นแบบทำคลิปแต่งหน้าแบบแม่โมเมบ้างก็คือเราก็เลยเป็นแบบ ความฝันในใจมาจนถึงทุกวันนี้ก็เลยได้เลิกทำแล้วก็เลยทำซะเลยก็เลยต้องมาเล่าเรื่องตำนานของการเริ่มแต่งหน้าให้ทุกคนได้ฟัง ที่จริงการเรียนหมออ่ะมันแบบตื่นเช้ามากเลยอ่ะบางทีก็แต่งหน้าบางทีก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่ว่าด้วยความที่เราชอบอะเนาะเราก็จะชอบเอาเครื่องสำอางเนี่ยพกไปด้วยแล้วก็ แต่งตลอดเลยแต่ว่ามันไม่ได้แต่งมาแต่บ้านอะก็คือไปแอบแต่งที่แบบโรงพยาบาลเลยเพราะว่าต้องตื่นเช้ามากก็คือต้องไป ตีดนิ้ว ก็คือระบบการเรียนหมอมันต้องไปตีดนิ้วตั้งแต่7โมงดังนั้นเนี่ยถ้าตื่นอ่ะต้องตื่นแบบประมาณ6โมง6โมงครึ่งอ่ะแล้วก่อนหน้านั้นมันก็ไม่ค่อยได้นอนด้วยไงก็คือตื่นสายแต่งหน้าไม่ทันก็คือต้องแบบรีบล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไปเลยเพราะว่าถ้าไม่ทันตีดนิ้วเนี่ยถ้าเธอสายเกินประมาณ 7-8 ครั้งใน 3 เดือนนะมันจะทำให้เราซ้ำชั้นหรือว่าซ้ำ rotate ได้เลยก็คือเรียนซ้ำจบช้ากว่าเพื่อนดังนั้นเนี่ยการตรงต่อเวลาเป็นอะไรที่สำคัญมากดังนั้นเราก็เลยไม่แต่งหน้าบางวันยังไม่ได้อาบน้ำเลยก็คือสมมติ7วันใช่ไหมเราอาบน้ำครึ่งไม่อาบน้ำครึ่งเลยตอนเช้าเพราะว่าแบบตื่นไม่ทัน อันนี้ก็คือคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ป้ายเยอะเลยนะป้ายเฉพาะจุดที่อยากปกปิดแล้วก็ใช้นิ้ว tap ๆไปมันจะได้ช่วยแบบปกปิดได้มากกว่าการใช้แปรง
นี่ปุ๊บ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 กดไปเลย ค่อยๆกดนะ แล้วก็แบบ
คุณแม่โมเมก็บอกว่านิ้วเราเนี่ยจะมีอุณหภูมิดังนั้นเนี่ยการใช้นิ้วมันจะช่วยกดรองพื้นแล้วก็ blend รองพื้นได้ดีเหมือนกัน โอ้แล้วก็มีคำถามหลายๆคนที่ทักมานะว่าแบบเอ้ยตอนนี้ลาออกจากข้าราชการหรือยังถ้าใครติดตามเรามานะก็คือเราอะได้ทำคลิปอยู่เวนก็คือเราจบเป็นหมอ6ปีใช่ไหมแล้วเราก็ได้เรียน intern เราได้ฝึกงานเป็น intern ก็คือเป็นแพทย์ปีแรกที่จบมาเขาเรียกว่า intern ก็ทำการใช้ทุนอยู่ในโรงพยาบาลประมาณ1ปีแล้วเราก็ได้ลาออกมาทำตามความฝัน หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเสียดายลาออกทำไมใช่ไหมถ้าใครเรียนหมอได้ก็ต้องแบบมั่นคงหรือว่าแบบเอ้ยเรียนหมอแล้วจะสบายแต่ที่จริงมันก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นนะซึ่งทางเราเนี่ยก็ได้มีความชอบอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบที่เราทำตอนนี้ก็คือการทำแบบ เพจเครื่องสำอางแล้วก็การแบบทำช่อง YouTube อะไรแบบนี้มันก็เป็นความชอบที่มีมาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ตอนเรียนอะแต่ว่ามันถูกปิดบังความลับนี้อยู่ภายในเพราะว่าตอนนั้นที่เราเรียนเราก็ต้องเอาแบบวิชาชีพที่เรียนเป็นหลักเนาะแบบ ความสามารถต่างๆหรือว่างานอดิเรกต่างๆเนี่ยมันจะทำให้แบบอะไรพวกนี้มันถูกปิดบังไว้อยู่ไม่สามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่ก็คือมีคนหนึ่งอะบอกกับเราว่าแบบการเรียนหมอมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรมันจะกลืนกินความสามารถอื่นๆเพราะว่าการเรียนหมอเนี่ยมันหนักมากดังนั้นเนี่ยเราจะแบบทิ้งทักษะอื่นๆไปเลยแต่ว่าเราไม่ทิ้งเราก็เลยพยายามทำทุกอย่างควบคู่กันไปตอน intern หนึ่งอ่ะก็คือเป็นทั้งหมอแล้วก็ทำอาชีพที่อยากทำก็คือเป็นทั้งแบบคนทำเพจรีวิวต่างๆแล้วก็ยูทูบเบอร์แต่ว่าบางทีอ่ะสองอาชีพที่ทำมันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ไงอ่ะเดี๋ยวเราพักเรื่องนั้นก่อนเดี๋ยวเราแบบมาใช้รองพื้นแบบเบาๆตัวที่เราใช้ก็คือตัว Lancôme Ultra Wear ตัวนี้อ๋อเด็กก็คือตัวนี้ติดหนักมากสภาพขวดก็คือเยินมากแล้วนะมันเป็นแบบ full coverage เลยก็คือตั้งแต่แบบ medium แล้วก็ full แล้วมันสามารถ build ได้ตามแบบปริมาณที่ใช้แล้วก็คุมมันได้ดีมาก เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องต่อเดี๋ยวเราจะลงรองพื้นไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องแปะเยอะนะแปะแบบกระจายกระจายมันจะได้แบบงานผิวก็คือถ้าอยากได้งานผิวอ่ะไม่ต้องใช้เยอะเน้นแบบธรรมชาติกระจายกระจาย เดี๋ยวเราจะเกลี่ยอีกทีด้วยแปรง นั่นแหละ แล้วเราก็เลยแบบ รู้สึกว่า เอ้ยทำไปแล้วแบบเราแบบ ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ในการลองเป็น intern ในปีแรก ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจได้แบบลาออกมาเพื่อค้นหาชีวิต เพราะคิดว่าอายุยังน้อยอยู่อะนะ การค้นหาชีวิตต่างๆ มันก็ยังเป็นอะไรที่แบบต้องทำเราต้องค้นหาจริงๆว่าเราชอบอะไร เพราะว่าไม่งั้นอะเราก็จะได้อยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบไปจนแบบ60อะเพราะว่าการเกษียณมันก็ต้องไป60มันก็เสียดายไหมอะ อันนี้เราก็ใช้แปรงเกลี่ย <laughs> ตอนนี้เราก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราชอบเยอะมาก เรามีหลายอาชีพมากเลยนะทุกคน อย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่เราชอบก็คือเราใฝ่ฝันคือการแบบเป็นหมอที่แบบอยู่ตามคลินิกอะไรแบบนี้ ตอนนี้เราก็ได้ทำมันเหมือนกัน ก็เป็นเหมือนเป็นพาร์ทไทม์แล้วกัน เพราะว่าเราแบบไม่ได้ทำอะไรหลักในทางนั้นมาก ก็คือเป็นหมอที่แบบตามคลินิกต่างๆ ก็สามารถปรึกษาได้นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชอบเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนชอบความสวยความงามมาตั้งแต่เด็กจะบอกว่าฉันเนี่ยเริ่มเข้าคลินิกความงามมาตั้งแต่ม.1 เลยนะ เธอดูสิความแบบ inspire ความแบบใฝ่ฝัน แต่ก่อนก็แบบมันมีไม่กี่คลินิกอะเนาะ ก็แบบนิติพลวุฒิศักดิ์ทางเราก็แบบเฮ้ยอยากรู้ว่าเขาทำยังไงก็เลยเข้าไปแบบตอนนั้นก็ไม่มีเงินมากก็ได้ทำแค่ทรีทเมนต์ธรรมดาอะไรประมาณเนี้ย อยากลองทำว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะ แต่แบบหลายๆคนจะ anti นะว่าแบบการเป็นแพทย์ความงามเนี่ยคือแบบมันไม่ได้ช่วยคนแต่เรารู้สึกว่าการที่ทำให้คนมันสวยขึ้น มันก็ทำให้จิตใจเขาดีขึ้นอ่ะ คือลูกค้าหลายๆคนที่แบบคนไข้หลายๆคนที่แบบสวยขึ้นอ่ะเขาก็ happy อะไรแบบเนี้ย มันก็แบบไม่ติดนะ แต่หลายๆคนก็อาจจะติดแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนละกันส่วนเราอ่ะไม่ติด เราก็ยังไม่ทิ้งความรู้หมอที่เราใช้มานะ เราก็ยังทำคลิปให้ความรู้หรือว่าแบบให้ความรู้ต่างๆ หรือว่าแบบปัญหาสุขภาพต่างๆ เราก็สามารถตอบได้นะ คือเราก็แบบไม่ได้ทิ้งทั้งหมดซะทีเดียว แต่ว่าเราขอเบรกของการเป็นหมอก่อน แล้วเราก็ขอตามหาตัวตนของเราก่อน แล้วก็ทำในสิ่งที่เราชื่นชอบ เพราะเรารู้สึกว่าเรายังมีศักยภาพด้านอื่นที่เราไม่ได้ใช้มันแล้วมันปะทุอยู่ในตัวอะไรแบบนี้ เราก็อยากใช้ตรงนี้ในการ ทำมันนั่นเองเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าอยากดูคลิปอยู่เวรอยู่เวรอีกก็คือฉันลาออกแล้วเธอ ฉันทำให้เธอไม่ไหวแล้วอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ลาออกอะหลายคนบอกว่าเฮ้ยเหนื่อยใช่ไหมแต่จริงๆอะเราแบบไม่ได้เหนื่อยเลยนะเราก็ happy หลายๆคนถ้าดูคลิปแบบอยู่เวรเราก็แบบ happy ดีแต่เรารู้สึกว่าการที่เราแบบอยู่ในสิ่งที่เราไม่ชอบนานๆอะเราไม่ได้อยากรู้สึกพัฒนาตัวเองอะเข้าใจไหมเราแค่รู้สึกว่าเอ้ยทำให้มันจบไปวันๆไม่แบบไม่ได้อยากมีความคิดอยากพัฒนาตัวเองต่างๆมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่น่าจะใช่ทางที่เราชอบแล้วแหละ แต่เมื่อเราลาออกมาเรามาทำอาชีพอื่นๆอ่ะมันกลับทำให้เราแบบอยากพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน เช่นแบบการทำแบบช่อง YouTube หรือว่าการทำรีวิวเพจแบบนี้เราแบบอยากพัฒนาตัวเองอยากหาคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นทุกวัน คือมันมี inspire ในทุกๆวัน แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน happy ในการอยู่ไม่ว่าจะปั่นงานจนถึงตี 3เราก็ยัง happy อยู่เราก็คิดว่าเอ้ยมันก็น่าจะใช่สิ่งที่เราควรจะลาออกมาแล้วก็ให้ชีวิตให้เวลากับมันแล้วถามว่าเสียดายไหมก็ไม่เสียดายนะในการลาออกอะหลายๆคนคิดว่ามันอาจจะไม่มั่นคงเท่าการเป็นหมอในโรงพยาบาลรัฐบาลไหมแต่เราคิดว่ามันไม่ใช่ความมั่นคงแต่ละคนของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็ ไม่เสียดายที่ลาออกมาอาจจะเสียดายอย่างเดียวก็คืออาจจะไม่ได้ใช้ ความรู้ที่เรียนมาในการช่วยเหลือคนอื่นแบบเต็มที่แต่ว่าเราก็มีวิธีการช่วยต่างๆที่มันจะแตกต่างออกไปจากหมอโรงพยาบาลรัฐได้เหมือนกัน เช่นการทำเพจแบบเนี้ยถ้าเราทำความรู้ที่แบบ ที่มันดีเช่นเราทำเรื่อง BB Go ถูกไหมเราก็สามารถช่วยคนได้ประมาณแสนคนเลยนะเพราะว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคอนเทนต์นั้นอ่ะแล้วก็รู้แบบโทษของการทำอ่ะก็แสนคนก็เอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้ใช้วิชาชีพที่เรียนมาในการกระจายข่าวหรือว่าสร้างประโยชน์ต่อสังคมได้ก็คือสร้างความรับรู้ข่าวสารอะไรแบบนี้ได้เพราะว่าเราคิดว่าการที่มีความรู้หมอกับการมีสื่อที่ดีหรือว่าสื่อที่มันสร้างสรรค์ที่เข้าถึงคนได้ง่ายมันก็จะน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนได้ หุยธรรมชาติมากเลยโอเคระหว่างนี้เราก็ขอแวะทาลิปมันแป๊บหนึ่งนะ ก็คือใช้ของลาแมนะก็คือมันมาก เราก็จะใช้ contour ก็คือหน้ามันจะแบนเกินไปอ่ะเวลาเราแบบทารองพื้นอย่างเดียวมันจะดูแบบไม่มีมิติดังนั้นก็ใช้แบบ contour stick อันนี้ใช้ของ Fenty Beauty ของแม่ริริซึ่งก็คือเป็นนักร้องที่ไม่กลับมาร้องเพลงอีกแล้วก็คือทำแบรนด์จนโด่งดังเดี๋ยวเราจะใช้แบบเบาๆนะจ๊ะสร้างเงาตามโครงหน้าของหน้าเลยนะ อันนี้ก็คือถ้าใครไม่กลัวโป๊ะก็ใช้นิ้วก่อนนะอย่าเพิ่งรูดไปกับแท่งเลยเดี๋ยวมันจะเข้มเกินไป นี่ก็แบบทางเงาเห็นไหมเห็นไหมเงาแบบ ปลอมมากอ่ะ <laughs> อันนี้มันก็ไม่โป๊หรอกไป นี่อ่ะ เริ่มน้อยๆก่อนนะไม่ต้องใช้เยอะเดี๋ยวมันจะโป๊ะ มิติลี้ลับมิติใดๆ เวลาใช้แป้งอ่ะ เราก็จะใช้เป็นสโตรกสั้นๆแล้วก็แบบให้มันเบนไม่งั้นมันจะเป็นการเกลี่ยเอาตัวที่เราทำมาหายไปหมดเลย แต่มันก็มีเพื่อนบางคนของเรานะที่แบบชอบการเป็นหมอจริงๆอันนี้เราชื่นชมเพื่อนมากเลยคือเขาต้องการแบบอยากเป็นหมอจริงๆอันนี้เราก็แบบ ปลื้มปริ่มปรีดากับเพื่อน อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือเหม่งจ๋า นี่ถ้าใครหัวเหม่งก็ใช้เยอะๆหน่อย แต่เราไม่ต้องการขนาดนั้น เพราะหัวเราก็ไม่ได้เหม่งมาก แต่เราก็ชอบนะ มันจะได้แบบรับซับหัวเหม่ง
เนี่ยมันก็จะได้มีมิติที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 เกิดขึ้น
คือเราจะบอกเลยว่างานผิวถ้ามันจะดีได้อะ texture ผิวหรือว่าสภาพผิวเรามันต้องดีก่อน อย่างแรกที่สำคัญมากก็คือแบบความชุ่มชื้นนะ ก็คือถ้าเธอหน้าเธอชุ่มชื้นพออะยังไงแต่งหน้ายังไงก็ติดแต่งน้อยๆ มันก็จะ glow แล้วก็แบบผิวมันก็จะดู plumpy อะไรแบบเนี้ยขึ้นเยอะเลย ต่อไปก็คือหน้าจะดูมีมิติได้เราก็ต้องมีความแบบระเรื่อเส้นเลือดฝอยแบบเล็กๆ มาเรียงทั่วหน้าถูกไหมเราก็จะใช้ tint อันนี้เป็น Go Go Tint ของ Benefit ก็คือเป็นแบบน้ำๆอ่ะก็คือมันสบายดีนะ มันแบบ ก็คืออย่าพึ่งแต้มไปเลยนะ เพราะว่าถ้ามือใหม่เนี่ยถ้าแต้มไปเลยมันเขาจะแห้งเร็วมากก็แนะนำว่าเกลี่ยก่อน เอาแบบเกลี่ยกับฝ่ามือก่อนแบบนี้เห็นไหม นี่ รวยรวยมาก ไม่ต้องกลัวเข้มไปนะ ก็คือ tint ตัวเนี้ยเดี๋ยวสักพักอะมันจะแบบเบาลง คือการปัดแก้มอะเราต้องปัดให้มันอย่าต่ำกว่าปีกจมูก เพราะว่าการที่เราทำให้หน้าแก้มมันต่ำกว่าปีกจมูกอะมันจะทำให้ทุกอย่างดูโรยลง อันเนี้ยทั้งหลักการ makeup แล้วก็หลักการแบบ physiological ของหน้าเลย เวลาเราหน้าเราแก่ลงทุกอย่างมันจะร่วงลง ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ทุกอย่างมัน up ขึ้นไปเพื่อหน้าเราจะได้ดูแบบ เด็กขึ้นแล้วก็ดูhealthy มากขึ้นนั่นเองอ่ะเท่านั้นยังไม่พอถ้าใต้ตาดำเราก็สามารถใช้แบบพวกแบบรองพื้นได้แต่เราชอบใช้ตัวแบบ cushion ในการเก็บงานอีกทีหนึ่งเพราะเนื้อเขาจะเบามาก แต่เราจะไม่ใช้อันนั้นนะเราจะใช้แป้ง เก็บงานเห็นไหมเนื้อเบามาก ต่อมาเราก็จะลงแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นที่เราใช้ในวันนี้ก็คือจะเป็นของตัว Lancôme ตัวนี้ ตัวนี้คุมมันดีพอๆกับลอร่าเลยรู้สึกชอบมาก รู้ถ้าใช้แป้งผสมรองพื้นอะมันจะหนาไปอันนี้มันใช้ควบคุมความมันแล้วก็แบบ ทำให้ทุกอย่างติดทน เนี่ยจะเห็นว่าสีแก้มอะเริ่มหายไปเรื่อยๆแล้วเห็นไหมมันจะดูธรรมชาติ แล้วก็แบบระเรื่อไปกับผิวมากขึ้น ตอนนี้เราก็ได้ต่อปริญญาโทในสิ่งที่เราอยากเรียนนั่นก็คือตัว anti aging ก็คือเกี่ยวกับชะลอวัยต่างๆ ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้นำความรู้ต่างๆ มา เราจะทำ broadcast ที่พูดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวกับการชะลอวัยหลายๆ คนจะคิดว่า anti aging เนี่ยมันคือความงามอย่างเดียว แต่ที่จริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่ มันคือทุกอย่างโดยรวมทั้งหมดสุขภาพต่างๆ ก็คือถ้าเราชะลอวัยได้ไม่ใช่ผลแค่เรื่องของ beauty หรือว่าหน้าตาหรือว่าแบบผิวพรรณต่างๆ คือมันจะได้หมดเลยไง ถ้าใครอยากติดตามก็สามารถติดตามกันได้ พอดแคสต์จะมาเร็วๆนี้ ถ้าใครไม่อยากแก่ต้องดู ก็คือความแก่ไม่ใช่ของเรื่องแค่หน้าตานะ มันยังรวมถึงแบบ degenerative disease หรือว่าโรคแห่งความเสื่อมต่างๆ อะไรแบบนี้มันสามารถชะลอให้มันเกิดช้าได้แบบชื่อ anti aging หรือเวชศาสตร์ชะลอวัยนั่นเอง หลายๆคนก็จะรู้ว่าตอนนี้เราทั้งทำงานแล้วก็เรียนต่อไปด้วย อ๋อ อันนี้ ทำไมต้องดัดขนตาถูกไหมคือเวลาขนตามันลงอ่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะแบบดูหน้าตาไม่สดใสไงเราต้องทำให้มัน โด่งขึ้นหรือว่าแบบสะบัดขึ้นนิดนึงมันจะได้ดูแบบเฮ้ยแววตาสดใสดูมีความสุขแต่ไม่ใช่แบบงอนไปนะอันนี้เดี๋ยวจะโปะได้เราจะแบบดัดแบบเบาๆตัวที่เราใช้ก็จะเป็นของมูจิใช้ง่ายมาก นี่ ตอนนี้ก็จะมีเสียงแมวร้องไปด้วยนะทุกคน ใดๆต่อไปก็คือขนคิ้วตอนนี้งานขนคิ้วอุยขนคิ้วตรงกำลังมาเราก็ต้องปัดคิ้วด้วยซึ่งตัวที่เราใช้อะมันจะเป็นสีใสทำให้คิ้วมันดูฟูขึ้นโดยไม่ต้องเขียนคิ้วเพราะว่าเขียนคิ้วทีไรมันโปะตลอดเลยเพราะว่าขนคิ้วเราเยอะตลอด อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Benefit นะอันนี้เป็นสีใสมันจะทำให้คิ้วเราดูแบบอุยแล้วก็แบบตั้งตรงมากขึ้นอันนี้มันดูเหมือนขั้นตอนเยอะนะถ้าใครแบบ ขี้เกียจหรือว่าแบบรีบอะบอกว่ามันเยอะไปก็แนะนำแค่งานผิวแล้วก็ลงแป้งก็จบนะอย่างอื่นไม่ต้องก็ได้แต่ด้วยความที่เราเยอะไงนี่เห็นไหม อุ๊ยคิ้วอุย คิ้วอุย89มิติมากคุณผู้ชม เราตอนนี้เราชอบลิปของอันนี้มากเลยอะตัว Bobbi Brown อะมันเป็นลิปมันที่มีสีด้วยตัวนี้ ถ้าเป็นผู้ชายหน่อยถ้าไม่อยากให้มันสีแบบแรงมากหรือว่าผู้หญิงที่แบบ อยากให้สีแบบชมพูธรรมชาติเราแนะนำสี Bare Pink แต่วันนี้เราจะใช้สีตัว Bare Punk ก็คือมันจะมีชมพูขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเราชอบอะไรที่มันแบบชมพูแล้วก็แบบ ปังๆเดี๋ยวนี้เขาฮิตทาเลยขอบปากใช่ไหมเราก็จะทาเลยขอบปากมันนะ แล้วก็ถ้าเราแบบมีส่วนไหนที่มันๆก็สามารถใช้แป้งฝุ่นเก็บได้เฉพาะบริเวณนะมันจะทำให้แบบบริเวณนั้นพวกแบบ Makeup มันติดทนขึ้น อยากให้ดั้งจมูกมันพุ่งใช่ไหมก็ต้อง เอาอีกนิดนึงเพื่อความธรรมชาติ เพราะว่าจมูกก็จะเป็นสิ่งที่มันอยู่แล้วสำหรับเรา ถ้าใครอยากได้ปากเจออีกนะเราแนะนำใช้ lip oil ของอันนี้เลยอะของตัวคาแรงอะดีมากเลยอะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ เธอดูความเจอนะ นี่คือกินปลาทอดมาแล้วนะอยากกินปลาทอดหมูทอดมาคือเจอมาก สุดท้าย finishing ด้วยตัวนี้ตัว Urban Decay ตัวแบบ Makeup Setting Spray มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลมกลืนไปมากขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ Makeup เราติดทนนานมากขึ้นฉีดไปเลย 2-3 ปืด ตอนนี้เราก็ได้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดู before after กันเลยว่ามันจะเป็นไงบ้างรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอันนี้เรารู้สึกนะอ่ะเริ่ม ตึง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  โอเค วันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของเรา ถ้าอยากให้ทำลุคอะไรหรือว่าติชมอะไรก็สามารถเม้นมาได้เลย เพราะว่าเราจะพยายามทำเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นความชื่นชอบในการแต่งหน้าของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ก็คือจะสรุปให้ฟังนะ ถ้าใครแบบแต่งตามแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปก็คือแค่เตรียมผิวจบก็จบแล้วไม่ต้องมีงานคิ้วงานตา อันนี้ก็สามารถออกจากบ้านได้แล้วอ่ะอันนี้แต่เราต้องการความอะไรที่มันเยอะหน่อยก็สามารถทำแบบเราได้เลยหรือว่าถ้าใครอยากดูลุคไหนอีกหรือว่าอะไรเดี๋ยวเราก็จะมาทำกันต่อเนื่องเลยสุดท้ายเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง EB บ้าบอด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน